น้ำส้ม มีผักด้วย ข้าวเหนียวแบ่งกับลูกชาย เจ้าเฮาเห่าเจ้าเฮาเห่าเก๊ะ เป็นคนที่มักกินตำโคราชเลยจ้ะ
ละ
ตำโคราชก็คือตำไทยใส่ปลาร้า อืม อืมเจ้าเฮา อืม จิ้มกัน เราก็เพิ่ม ความนัว ถ้าไปกินที่ร้าน เพื่อนก็ บอกว่าหนูเอาตำโคราช <laughs> เพื่อนก็สิตำให้ ใส่ปลาร้าให้ อันนี้สั่งแก๊บมาเลยเกรงใจเพื่อน เลยไม่ได้เขียนบอกว่า ตำโคราช ว่าที่บ้านมีปลาร้าเดี๋ยว เอาใส่เองนะจ๊ะ แซ่บอันนี้ ร้าน อร่อยรักไทย เจ้าหอห่าวแต่เสียเจ้าเต่า
อืม 七
อืม แซ่บกว่าข้าวบันนี้
五二九
น้ำส้มตำซีเคนะคะ
对
โปรโมทให้เพื่อนพ่อมมาแบบนี้ <laughs>
二
แต่ของได้แซ่บแต่โปรโมทให้เพื่อนพ่อมอ่ะ นั่งเลย เจ้าเสือหาผู้หาว
六六
อืม
六
你要吃这个啊อันนี้เป็นคางหมูทอดนะพี่น้องมากินข้าวนำกันเด้อ อันนี้อาหารเช้าอาหารเที่ยงนะคะ รวมกัน ปกติเป็นคนบ่
ไม่
บ่กิน เอ้ย อ่ะอ่ะอ่ะแบ่งแบ่งแบ่งแล้วแบ่งกันโอเค ลูกกับสีงาด กินดีๆนะเคี้ยวดีๆ คางหมูนะคะพี่น้อง ไม่ได้ทำคลิปกินนานแล้ว อืม ลูกอยู่น้ำกันยังสิล่ะ งามจะกินงามเทอย่างก็งวกหนางวกหลัง
妈妈，
ครับผม
我
อืมเดี๋ยวถ้ามาม่าแก่นี้โอเค อืม 好吃吗？
คางหมู เพิ่นทอดกรอบๆแล้วจะแซ่บกินกับข้าวเหนียวกินกับส้มตำเข้ากันคัก
U L
อืม แซ่บ ผักเพิ่นก็ให้หลายเด้อด้านนี้อร่อยรักไทย พี่จ้อย ร้านพี่จ้อย ลูกก็กินคางหมู ยำว่าเขาแบบเพิ่น <laughs> มีแขวได้ที่ขั้นยำ ไงเอา ไม่ใช่คนอีสานนะคะกินข้าวติดมือ แต่ว่า ถ้าไผบ่แม่นลาวบ่แม่นอีสานกินข้าวติดมือ อืม มากันเพิ่นให้มาหลายหลายเลย ลาบหมูไปซื้อลาบหมูซื้ออิหยังที่จะไม่ผักเคียงอ่ะ
Mama.
อืม 好吃谢谢你嗯
No.
你 eat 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 那没 OK อืม อืม แซ่บ ช่อง ช่องก็สามอย่าง ส้มตำข้างหมูแล้วก็ ข้าวเหนียวให้ลูก ข้างในกินผู้เดียวกินบ่หมด มาเลยพี่น้องมากินนำกัน แซ่บๆจ้า ไม่ได้ทำคลิปนานแล้ว